อ่าพร้อมแล้วจับหัว จับหู จับไหล่ จับเข่า ตบมือสองครั้ง ตบตักสองครั้ง เอามือกอดอก ฟังดีๆนะคะรูปนกฮูก รูปนกยูง รูปนกพิราบ รูปนกฮูก รูปนกยูง รูปนกพิราบ รูปนกฮูก รูปนกยูง รูปนกพิราบ ชี้รูปนกฮูก ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบ ชี้รูปนกฮูก ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบ ชี้รูปนกฮูก ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบ อาสาสมัครสองคนค่ะ มัทนาค่ะ มัทนากระโดดมาหาครู ทะมนวันเดินหมุนตัวมาหาครู อยู่ข้างๆนะคะ ชี้นกฮูก ชี้นกยูง ชี้นกพิราบ ชี้นกฮูก ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบ ชี้รูปนกฮูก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  ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบ ปรบมือให้อาสาสมัครหน่อยค่ะ อ้าวกระโดดกลับไปที่เดิม เดี๋ยวเราจะแบ่งกันทำเป็นกลุ่มนะคะ ฟังดีๆนะคะ ชี้รูปนกฮูก ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบ ชี้รูปนกฮูก ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบ ชี้รูปนกฮูก ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบ ทีนี้ฟังดีๆ ชี้รูปนกฮูกแล้วชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบแล้วชี้รูปนกฮูก ชี้รูปนกพิราบแล้วชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบแล้วชี้รูปนกฮูก พลอย ชี้รูปนกฮูก ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกพิราบ ชี้รูปนกยูง ชี้รูปนกฮูก ปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆกลับไปนั่งที่เดิมของตัวเอง